มีคนถามว่ามาเอราวัณไม่เบื่อเหรอ เพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง สำหรับเราการมาที่เดิมมันไม่เหมือนเดิม มันต่างคนต่างเวลาถึงจะสถานที่เดิม แต่ผู้คนที่เราจะพบไม่ใช่คนเดิมแน่นอน เพราะที่นี่คือเอราวัณในมุมมองของเวลามันว่าง
โอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณ ไม่ใช่ดิ อุทยานแห่งชาติเอราวัณ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา เรา เราออกเดินทางมาจากกรุงเทพประมาณบ่ายสามเนอะ บ่ายสาม ขึ้นทางด่วนอะไรนะ เอ็ม แปดหนึ่ง มา ตอนนี้เขาเปิดทดลองให้ขึ้นฟรีช่วงปีใหม่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สอง มกราคม หกแปด ปีหน้า รถโล่ง ดีมากเลย เพราะว่ามันเพิ่งจะทดลองใช้อะเนาะ รถมันยังไม่เยอะ จากบางใหญ่มาถึงกาญจนบุรีประมาณหนึ่งชั่วโมง แป๊บเดียว เรามาถึงก็จากตัวเมืองในเมืองมาถึงอุทยาน ก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง เรามาถึงที่นี่ประมาณหกโมงเย็น ก็ไปซื้อบัตรลงทะเบียนเข้าพักแรม สำหรับค่าบริการที่นี่ ผู้ใหญ่คนละหกสิบบาท เด็กยี่สิบ อืม เด็กสามสิบ ผู้ใหญ่หกสิบ เพราะว่าเป็น เอ่อ อุทยานแห่งชาติกลุ่มที่สาม สำหรับการแบ่งกลุ่มอุทยานก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่ม สำหรับกลุ่มที่หนึ่งอ่ะ ค่าเข้าของเด็กจะอยู่ที่สิบบาท ผู้ใหญ่ยี่สิบ แล้วก็กลุ่มที่สอง ค่าเข้าเด็กยี่สิบ ผู้ใหญ่สี่สิบ ส่วนที่เรามาในวันนี้ก็คือกลุ่มที่สาม เด็กสามสิบ ผู้ใหญ่คนละหกสิบบาท แต่ค่ากางเต็นท์ก็เท่ากันก็คือสามสิบบาท เรามาถึงอุทยานมืดแล้วแหละ แต่ก็ยังพอมองเห็นวิวอยู่บ้าง ก็เลือกเดินเดินเดินมองหาที่กางเต็นท์อยู่ ใจจริงก็อยากฟังนอนฟังเสียงน้ำตกแหละ แต่ว่ามันอยู่หลังห้องน้ำ ก็เลยมาเลือกโซนอยู่ติดริมแม่น้ำ ริมน้ำ อืม เพราะว่าพรุ่งนี้อยากดูวิวตอนเช้า อากาศกำลังดีเลยนะ ไม่ร้อน
สวัสดีสวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชม เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยเนาะ
จริงเหรอ
ใช่ไหมครับน้องก้าว นอนนอนหลับอ่ะ
ผมนอนหลับ
ไม่ค่อยหลับเสียงดังมันอยู่ใกล้กับไอ้นี่ไง ถนน
ใช่
อืมเสียงดัง
มัน
เสียงรถ
มันกินยา
กว่า กว่าจะเงียบตีหนึ่ง
มันคิดไว้อยู่แล้วว่า มันไม่กินยา
อืมกว่าจะเงียบตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งตีสองตีสามน่าเงียบประมาณสามชั่วโมงตีสี่ก็ปัง นอนไม่หลับเลยเหรอ
ตั้งแต่เริ่มนอนก็นอนไม่หลับแล้ว
เหรอทริปนี้เรามา ทางใหม่ใช่ไหม เอ็ม แปดหนึ่ง บางใหญ่ เส้นทางใหม่เปิดให้บริการฟรี มีคนถามว่า มาอีกแล้วเหรอกาญจนบุรีอุทยาน เอราวัณ เราก็เลยบอกว่า มาช่วงเวลาที่ต่างกัน คนละวัน คนละแบบ มันไม่เหมือนกันเลยมันก็เลยเป็น อะไรที่ ไม่เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้มานอนเต็นท์แบบนี้ ไม่ได้นอนอุทยาน
ที่มันออก
ทริปนี้เรามาเพื่อเดินทางต่อ มาแวะนอนค้างคืน เรากางเต็นท์ใหญ่หรือเต็นท์เล็ก เต็นท์เล็ก กางง่ายเก็บง่ายใช่ไหมครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จเหมาะสำหรับสามคนพอดีนะพ่อแม่ลูก
มันก็ได้อยู่นะ
ใช่
มันกว้างอยู่นะ
แต่เสียงมันก็มีเนาะ แต่เสียงรถมากกว่า เพียบเลยเดี๋ยว นะข้อเสียข้อเดียวเลยเนาะ
เนี่ยถ้านอนฝั่งนี้ได้ยินเสียง
แต่ถ้ามานอนอีกฝั่งหนึ่ง
นอนตรงนี้ก็ได้ยิน
อืม ใช่
หลังห้องน้ำนี่แหละ
แล้วไม่ร้อนด้วย
ทำไมแล้วทำไมเรากางตรงนั้นนะ คิดว่าตื่นเช้ามาเจอหมอก นะ
หมอกหมอกบนน้ำ
อ๋อ ไม่เจอแต่ตอนมืดๆแมลงก็เยอะอยู่นะ มันมากับไฟเนาะ แมลง
ของกิน
อ๋อมีไฟแล้วก็มีของกินด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ชอบอะไร ไม่ชอบนอนนอนไม่หลับ
ไม่ชอบนอนไม่หลับนอนไม่หลับเพราะว่าอะไรอ่ะ
เสียงรถ
เสียงรถเหรออืม งั้นทริปนี้ไว้แค่นี้เนาะทริปนี้ไม่ใช่ อี พี นี้ทริปนี้ยังมีต่อใช่ไหม อี พี นี้ไว้แค่นี้ แล้วก็ อี พี หน้าเราจะไป นอนที่ นอนที่อะไรรู้ไหม นอนที่อะไรมั่ม
นอนที่แพ
แพโอ้ อี พี หน้าเราไปนอนแพ มั่มตื่นยังพระอาทิตย์มาแล้ว
เราไม่ได้กางเต็นท์แล้ว
แล้วเต็นท์ใหญ่มาทำไม
อ๋อเต็นท์ใหญ่เราก็หลังจากกาง นะหลังจากนอนแพ เราก็ต้องไปกางเต็นท์กันต่อ
มีกี่ที่
โอ้หลายที่เลยทริปทริปนี้หลายที่ ประมาณ สิบ อี พี ได้
แต่ อี พี นี้จบแค่นี้
แต่ อี พี นี้จบแค่นี้ทริปส่งท้ายปีอะไรเนี่ยปีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
บ๊ายบาย
มันหงอม